บ้านเราอะทุกคนจะมีแบบว่าโต๊ะเล็กๆหนึ่งโต๊ะ แล้วก็เอาแก้วน้ำวาง แล้วก็เอาเหยือกวางเอาไว้ แล้วใดๆเลยคืออยู่ๆเหยือกรั่วค่ะทุกคน คือแบบเฮ้ยเราใช้มานานแล้วหรอทำไมเหยือกเราถึงรั่วอย่างเงี้ยเราก็เลยเหมือนกับว่าอ่ะเปลี่ยนฉันไม่ใช้เหยือกละ step แรกนะเปลี่ยนฉันไม่ใช้เหยือกละ แล้วเราก็เลยเอาขวดน้ำ ที่ขวดใหญ่ๆอ่ะเอาไปตั้งไว้แทน แล้วเวลากินอ่ะก็คือแบบ เปิดขวดแล้วก็เทแล้วก็กิน แต่ว่าใช้ไปสักพักหนึ่งทุกคน เมื่อยแขนเป็นเหมือนกันไหมแม่ก็บอกว่าบีมแบบแม่ขี้เกียจยกแล้วอะแบบว่ามันหนักอะอย่างเงี้ยจะใส่แบบไม่เต็มก็ต้องเติมบ่อยอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบนี่จะทำยังไงดีแล้วเราก็ไปเจออันนี้มาทุกคน นี่เลยทุกคนคือน้อง เป็นเหมือนแบบเป็นคูลเลอร์น้ำปะเขาเรียกว่าคูลเลอร์น้ำปะนั่นแหละเป็นที่ใส่น้ำ แล้วก็มีก๊อกคือแบบ เฮ้ยพอเห็นก็คือชอบเลย เรารู้สึกว่า หรือว่าอันนี้มันจะตอบโจทย์เราวะ เอาน้ำใส่ แล้วก็เปิดก๊อก เนี่ย แล้วก็กินน้ำได้แบบไม่ต้องยกให้เมื่อยแขนอะก็คือปล่อยมันตั้งไว้จะไปกินน้ำทีก็กดไปกินน้ำทีก็กด เราแบบเฮ้ยนี่คือแสงสว่างของชีวิต <laughs> เราก็เลยแบบว่าซื้อมา แล้วราคาก็คือแบบ ทุกคน ราคาน้องดีมาก ราคาถูกมากอะเราแบบ เราจะไม่ซื้อได้ไงเพราะราคาถูกใช่ปะ แล้วด้วยความที่น้องเป็นสีขาวทุกคนความมินิมอลมีใจเราก็คือมีความชอบอะไรสีขาวๆไปตั้งไว้อะคือได้เลยทุกคนแล้วเขาจะเข้ากับบ้านเราเลย เป็นความมินิมอลมีใจอะไรเงี้ย